ใบเฟิร์นยังอยู่เหรออ้าวไม่ใช่ใบเฟิร์นตัวเล็กก็ใบเฟิร์น
เหนื่อย เพื่อนเหนื่อยมาก
เข้าใจเลยครับ
ห้าสี่สามสองสองพี่ไมค์พี่โปค่ะพูดถึงการร่วมงานศรีจันทร์ในวันนี้นะครับ
ก็ผมมีความสุขมากที่ได้ร่วมงานกับศรีจันทร์อย่างที่บอกไปศรีจันทร์เป็นแบรนด์ที่ทุกคนคนไทยผมเชื่อว่าทุกคนรู้จักศรีจันทร์คือตั้งแต่เด็กๆผมได้ยินคำว่าศรีจันทร์แล้วพอ คุณลวิทย์พี่แท็บเนี่ย มา develop เมื่อประมาณ หกเจ็ด ปีที่แล้วก็ยิ่งทำให้เรารู้สึกว่าเออศรีจันทร์มีพัฒนาการต่อเนื่องไม่หยุดแล้วการที่เราได้มาเป็นพรีเซนเตอร์เป็นอะไรที่ทำให้เรารู้สึกภูมิใจแล้วก็ เราเนี่ยจะได้ใช้ product ที่ดีและมีการพัฒนา ต่อๆไปแล้วผมรู้สึกดีใจครับ
พี่โบบ้างครับในฐานะเป็นพรีเซนเตอร์ชายคู่แรก
ก็อย่างที่พี่มายบอกว่าตอนนี้พวกเราได้เป็นพรีเซนเตอร์ชายคู่แรกแล้วมันเหมือนกับว่าเฮ้ย การดูแลตัวเองอ่ะมันไม่ได้อยู่แค่ผู้หญิงแล้วตอนนี้ผู้ชายหรือว่าไม่ว่าจะเพศอะไรก็สามารถดูแลตัวเองให้ ให้ดูดีได้ตลอดเวลาแล้วอีกอย่างคือถ้าพูดถึงแบรนด์เครื่องสำอางไทยอ่ะก็นึกถึงศรีจันทร์อย่างที่พี่มายบอกเชื่อว่าทุกคนรู้จัก แล้วทีเนี้ยพวกเราได้ทำงานหลายที่มากบนโลกซึ่งถ้าเกิดว่า เราในฐานะคนไทยอ่ะ ได้ไปทำให้แบรนด์ไทยเป็นที่รู้จักของทั้งโลกอ่ะมันก็เป็นอะไรที่ดีนะ
เห็นผู้บริหารบอกเราว่าจะมีโปรเจกต์พิเศษ
ครับ
ทราบหรือยังทราบแล้วถ่ายแล้วหรือยังไงครับ
ก็ต้องรอพี่เขาบอก
spoil ได้ไหม
บางทีบางทีเรื่องของพี่เขาอาจอาจจะรู้แต่ผมก็ไม่บอก
เออ
อะไรอย่างนี้
แต่ว่าแฟนคลับน่าจะตื่นเต้นน่าจะอะไรอย่างเงี้ยตรงนี้
ใช่ครับผมก็เริ่มตื่นเต้นตอนพี่จิ้มมาแล้ว
กลัวโป๊เหรอคะกลัวโป๊
เกือบไปแล้วครับ
ฝากไหมครับแฟนๆ
ฝากติดตามผลงานของเรา ตัวตัวศรีจันทร์
ฝากติดตามผลงานที่ใกล้ที่สุดก็คือของผมก่อนนะมี ที เอส ซี และภาพยนตร์เรื่องแมนสรวงครับก็สิงหาคมนี้เนี่ยได้ดูแน่นอนครับ
ของผมก็ ที เอช ซี เหมือนกันครับของ Be On Cloud แล้วก็แมนสรวงครับเพิ่งถ่ายจบไป รู้สึกว่าเป็น production ที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในชีวิตตั้งแต่เคยเจอมาแล้วก็ เชื่อว่าไม่ได้เห็นหนังไทยแบบนี้มานานมากแล้วแหละอยากให้ทุกคนติดตามกันเพื่อเป็นเพราะเราจะไปขายในทุกที่ที่ไปได้บนโลกก็อยากให้เป็นความภูมิใจของคนไทย
ในส่วนภาพยนตร์ของแมนสรวงเนี่ย spoil ได้ไหมครับว่าเป็นแบบประมาณไหน
ไม่ได้ครับ
ไม่ได้
ไม่ได้ครับ
ไม่ได้จริงเหรอ
มี teaser ออก
ล่าสุดปล่อย teaser ออกมาแล้วเออเป็นไงบ้างคะพอ teaser ปล่อยออกมา
ก็เป็นหนังลุ้นระทึกที่คิดว่าถ้าถ้าทุกคนได้ดูต้องตื่นเต้นไปในทุกๆซีนแน่ๆเลย
ต้องใช้คำว่าสิ่งที่ทุกคนเห็นอาจจะไม่ใช่สิ่งที่มันเป็นดังนั้นเดี๋ยวรอหนังมาแล้วดู enjoy ไปพร้อมกัน
อีกอีกไม่นานนี้ teaser จะออกแล้ว
ใช่จริงๆแล้ว plan ก็คือนักแสดงทุกคนก็จะไม่ได้ดูก่อนเดี๋ยวไปดูพร้อมๆกันวันที่ on วันแรกครับ
อย่างตอนท้ายทุกคนเซอร์ไพรส์ว่าที่เขียนว่า only for Cannes อะไรอย่างเงี้ยเอออันเนี้ยมันเกิดมันนี้คืออะไรอธิบายนิดนึง
ก็คือจริงๆเราไปขายเราไป present ที่คานส์ก็จะเป็น trailer เวอร์ชันสำหรับคานส์ซึ่งตัว Official Trailer อีก อีกแบบหนึ่งก็จะมาในประมาณเดือนหน้าครับก็เดี๋ยวรอติดตาม
ซึ่งซึ่งกับคานนี่
ได้ได้ยินมาว่าดีมาก แล้วแล้วทุกคนก็ให้กันการสนใจที่ที่ที่ดีกว่าที่คิดมากๆเลยครับแล้วคิดว่าน่าน่าจะเป็นความเป็นไทยที่มันย่อยง่ายและเข้าใจง่าย เชื่อว่าทั้งโลกน่าจะเข้าใจได้ ใช่ใช่ใช่ไป ตอนนั้นไปจีนก็ feedback ก็ดีเหมือนกัน แล้วก็คือคือเหมือนทางทีม Be On Cloud เขาเขาเขาจับเอ่อเรียกว่า ร่วมมือกับกระทรวงวัฒนธรรม เพื่อที่จะพาพาภาพยนตร์ไทยพาความเป็นไทยเนี่ยไปให้ ทั่วโลกได้เยอะที่สุด
ในบทบาทของแต่ละคนมันต่างจากที่ผ่านมายังไงบ้างครับพี่ใหม่
โอ้ต่างกันเยอะมาก แต่ต่างยังไงเดี๋ยวรอติดตามดีกว่า เพราะว่าจริงคือจริงๆ character มีความคล้ายแค่บางอย่าง เป็นเชื้อบางอย่างที่ทุกคนคุ้นเคย แต่สิ่งที่จะไป explore ไปเจอกันในเรื่องเนี่ยจะเป็นอีกแบบหนึ่งโดยสิ้นเชิง ก็เป็นอะไรที่ที่สนุกแน่นอน แล้วก็ได้เจอความสวยงามอย่างที่โปบอกไปทีมเรา อยากให้หนังเรื่องนี้มันเป็นแรงบันดาลใจสำหรับใครหลาย ๆ คนสำหรับเยาวชนรุ่นใหม่ที่อยากจะทำอยากจะเล่นหนัง อยากจะทำหนังนะครับรวมไปถึงส่งความสวยงามที่เรามีไปให้เพื่อนๆพี่ๆทั่วโลกได้ดู
รู้สึกยังไงที่แฟนคลับเขาจะแบบว่ามีกระแสว่ามันเดาทางไม่ถูกเลยว่าหนังจะออกมาเป็นรูปแบบไหนอะไรอย่างเงี้ย
ก็แปลว่าแทนที่จะเดาตอนนี้ให้ตั้งตารอ
เออ เออ
หนังที่กำลังจะออกดีกว่า
เออ
เพราะเมื่อวานไปถ่ายโปสเตอร์มาก็รู้สึกว่าแบบเราไม่ได้เห็นหนังไทยแบบนี้มานานมากแล้ว ก็อยากให้ทุกคนได้ดูกัน เพราะว่าจะน่าจะทำให้วงการหนังไทยคึกคักขึ้นมาอีกครั้งหนึ่ง
คาดหวังว่าหนังเรื่องนี้จะเป็นซอฟต์พาวเวอร์ให้กับแบบไทยได้เป็นอย่างดีไหม
มั่นใจอย่างมากมากมาก
เอาว่าได้ของขวัญจากแฟนๆในวันบอกรักเยอะมากเลยหลายคนสงสัยว่ามีที่เก็บกันเหรอคะหรือว่าต้องไปจ้างแบบเข้าโกดังกันเลยไหม
ก็เอ่อก็ดูว่า ใครเหมาะสมกับอะไร เพราะว่าคือคือโปเคยบอกกับแฟนๆไปแล้วว่า ของที่ได้มาหรือสิ่งที่ได้มาเนี่ยบางทีมันเยอะเกินไป เราเลยคิดว่าเราอยากจะแบ่งให้กับคนอื่นๆที่เขาต้องการอะ ไปด้วยนะอะไรเงี้ยซึ่งพวกเขาก็ happy นะที่แบบว่าเรียกว่าแบบแชร์ เพราะว่าแบบคนที่ได้ไปเขา happy อย่างคนที่เขาไม่เคยได้เขาก็แบบรู้รู้สึกดีอ่ะแล้วพอเราเห็นแววตานั้นน่ะเราก็เก็บความทรงจำดีๆมา แล้วก็เอามาส่งให้กับแฟนๆทุกครั้งที่เจอ หรือว่าแบบโพสต์ทางโซเชียล <laughs> ก็ ทำทำได้เท่าที่ทำครับพยายาม
อ๋ออันนี้อันนี้สายบุญอันนี้สายบาป
พี่ใหม่เก็บยังไงบ้างครับ
จริงๆก็มี operate ตามเหมาะสม เพราะแต่ละครั้งเอ่อจำนวนตัวของขวัญเนี่ยอาจจะมาไม่เท่ากัน แต่ว่าทุกครั้งเนี่ยเราจะได้รับถึงความรู้สึกดีๆการ์ดอะไรอย่างเงี้ยมาตลอด รอบเนี้ยก็มี operate ด้วยเป็นที่เก็บนะครับโดยเฉพาะก่อนจะคัดแยกเพราะว่าช่วงที่ได้รับมาเนี่ยเป็นช่วงที่ถ่าย แมนสรวงอยู่พอดี ผมก็ยังไม่ได้แบบเห็นทุกชิ้นอะไรอย่างเงี้ยแต่ต้องขอบคุณมากผ่านตรงนี้อีกทีหนึ่งสำหรับความรู้สึกดีๆ
ใช่
สิ่งของการ์ดแล้วก็กำลังใจทุกครั้งทุกงานไม่ใช่แค่มายหรืออโปแต่กับทาง Be On Cloud
ใช่ น้องๆทุกคนใน Be On Cloud เพราะว่าคือพวกเราไม่ได้มีงานบ่อยช่วงหลัง
ใช่ครับ อืม
พวกเราก็มุ่งถ่ายหนัง
ใช่ครับ
แล้วพอเห็นเห็นของขวัญน่ะที่มันเป็นรูปธรรมอ่ะคือคือเราเห็นความรักที่เขาส่งให้ในโซเชียลแหละพอเห็นของขวัญก็รู้สึกว่าเฮ้ยเขายังคอยให้กำลังใจเราในทุกๆทางอยู่อะก็ขอบคุณมากๆทุกคนทั่วโลกเลย
Thank you เชียร์เชียร์
เฉยๆ thank you
ありがとう。
อ๋ออาเซียน